ครับ สวัสดีครับ ก็เปิดประชุมนะฮะสำหรับในส่วนของเทคนิคนะครับ ประจำวันที่ สอง กันยายนนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเมื่อวานนะครับเราก็เห็นตลาดเนี่ยมีการพักตัวสลับออกมานะครับ หลังขึ้นชนกรอบแนวต้านในกราฟราย หกสิบ นาทีนะครับ โดยมีเครื่องมือ Modify Stochastic เนี่ยปรับค่าลงจากเขต Overbought นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยมองเป็นเพียงการย่อตัวในกรอบแนวโน้มเดิมนะครับที่เป็น sideway up นะครับ การเก็งกำไรเนี่ยยังทำได้นะครับ แต่ควรวางจุดถอยทันทีที่ผิดทางนะครับ โดยมีแนวรับในวันนี้เรามองไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึงพัน ถัดไปก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยเรามองไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถัดไปก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับสำหรับหุ้นที่เราแนะนำในวันนี้ สาม ตัวทางเทคนิคนะครับ ตัวแรกก็คือตัวเอราวัณนะครับ อี อาร์ ดับเบิลยู นะครับราคา ก็พุ่งขึ้นผ่านกรอบการพักตัวนะครับ ด้วยแรงซื้อที่เข้ามาหนาแน่นนะครับ เครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยแสดงความเป็น bullish นะครับ ด้วยการปิดเหนือเส้น Signal Line แล้วก็ Zero Line นะครับ ก็ลุ้นเดินหน้าต่อนะครับ เราก็แนะนำเก็งกำไรตัวเอราวัณนะครับ แนวรับเรามองไว้ที่ สี่บาทเก้าสิบ นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยเรามองไว้ที่ ห้าบาทสิบ นะครับ ถัดไปก็ ห้าบาทสามสิบ นะครับ cut loss อยู่ที่ สี่บาทแปดสิบ นะครับ ตัวที่ สอง ก็คือตัว Syntec นะครับ ราคาทำ high ในรอบ สอง ปีนะครับ อีกทั้งยังได้แรงหนุนจากเครื่องมือ Modify Stochastic ที่ให้สัญญาณซื้อแล้วก็ปรับค่าขึ้นจากเส้น ห้าสิบ นะครับ แนวโน้มดีนะครับ แล้วก็แนะนำเก็งกำไรตัว Syntec นะครับ แนวรับเรามองไว้ที่ สองจุดสี่แปด บาทนะครับ ส่วนแนวต้านเรามองไว้ที่ สองจุดเจ็ด นะครับ ถัดไปก็ สองจุดเก้า บาทนะครับ แล้วก็ cut loss ที่ สองจุดสี่สี่ บาท ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว พี เอ อี นะครับ ก็ดีดตัวขึ้นพร้อม volume หนาแน่นนะครับ สร้างฐานอยู่บริเวณแนวรับเส้น อี เอ็ม เอ สิบ วันนะครับ ในช่วงสัปดาห์ก่อน เครื่องมือตัวหลักๆนะครับ ยังคงปรับค่าขึ้นได้นะฮะต่อเนื่องมีลุ้นไปในทางฟื้นตัวนะครับ แล้วก็แนะนำเก็งกำไรตัว พี เอ อี นะครับ แนวรับเรามองไว้ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด บาทนะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม บาท แล้วก็ถัดไปที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาทนะครับ ส่วน cut loss มองไว้ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า บาทนะครับ ก็ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของเทคนิคครับ